การตัดสินใจย้ายไปอยู่ในแต่ละรัฐอะค่าครองชีพมันสำคัญมากกับ
ค่ะ
อือฮึ
เงินเดือนที่เราได้ แล้วก็การเลือกที่ทำงาน
จริง
อืม
เอาเป็นว่าตั้งแต่หนูทำงานมาหนูไม่เคยได้รายได้ต่ำกว่า เก้าหมื่นถึงหนึ่งแสนเหรียญต่อปี
อืม
อืม ก็หก
ซึ่ง
หลักเนาะได้
นะ
ถ้าเทียบกับค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น ถ้าอยู่ใน area ที่ปลอดภัยบ้านทั้งหลังเลยนะ ที่ปล่อยให้เขาเช่าตอนเนี้ย
อือ ๆๆ อือฮึ
ค่ะ
ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันสองร้อย อันนี้คือสี่ห้องนอนสี่
ว้าว
สี่ห้องน้ำอยู่เยอะๆถูกต้อง
หารกัน สี่ คนก็คนละ ห้าร้อย เปล่า?
ค่าครองชีพกับ เขาเรียกว่า กับรายได้มันก็ balance กันเนาะ
ใช่
จริง
แต่ว่าต้องพูดว่าเมืองที่หนูอยู่แมริแลนด์นะคะ
พอเทียบกับค่า
มันเป็นเมืองของการศึกษา โดยส่วนใหญ่คนที่มีลูก
อือฮึ
ลูกเล็กเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างย้ายมาอยู่ที่แมริแลนด์เพราะว่าการศึกษามันมันค่อนข้างโอเค
อือฮึ อ้อ
โรงเรียนที่คือพูดนี่คือโรงเรียน public school นะคะ ที่แบบมันเป็นของ public
สวัสดิการอันนี้ไหมที่แบบว่าเผื่อเราเรียนต่อที่
อันดับหนึ่ง ไหม?
Johns Hopkins อย่างเงี้ย แล้วแบบว่า
อันนี้
ซัปพอร์ตไหม?
support ค่ะ เขา support ไม่ว่าคุณจะทำงานที่จอห์นฮอปกินไม่ว่าจะเป็น Children Hospital Main Campus Downtown หรือว่าในเบวิล
ค่ะ
เขาจะให้เงิน support คุณเขาใส่แบงค์มาให้คุณเลยหนึ่งพันเหรียญ
อือฮึ
อืม
ถ้าคุณใช้ปีนี้คุณเรียนอะไรก็ได้หนึ่งพันเหรียญคุณเรียนไปเลย
อืม
อือฮึ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณไม่เรียนเขาก็ยึดคืนแล้วก็ก็ให้ปีใหม่
ก็คือเป็นค่า Education อืม
<chuckles>
แต่ถ้าสมมุติเราจะไปเรียนต่อแบบเป็นพวกพยาบาลอะไรเงี้ย เราสามารถขอทุนได้อีก
อือฮึ
ไปเรียนต่อเป็น
ขอทุน
Master Degree หรือเป็น
Master
ใช่ขอทุน
อะไร
Degree
โดยตรงได้จาก nursing school หรือว่าขอจากโรงพยาบาลก็ได้